โอ้ยมันแผลบเลยทำไมมันขัดยากขัดเย็นอย่างนี้เนี่ย
นี่ไง งานถนัดของพวกข้าไขมันสุดแซ่บกำลังจะได้ออกไปอุดท่อแล้วเฟ้ย ฮ่าฮ่า นี่แหละโลกของข้าท่ออุดตันคือความสุข น้ำไหลลงช้าเลยส้มนำหน้าพวกหนุด <laughs>
โอ้ยอีกแล้วท่อตันอีกแล้วจะต้องเรียกช่างอีกแล้วเหรอเนี่ย
หยุดถึงเวลาที่ต้องจัดการแกแล้ว ไอ้ไขมันตัวดี
WAVE KIT ECO มาแล้ว วิ่งเร็วพวกเรา ไม่ แกทำลายความฝันของพวกข้า
ใช้ถังดักไขมัน WAVE KIT ECO จบปัญหาไขมันอุดตันจากเศษอาหารที่ทำให้ท่อตันและส่งกลิ่นเหม็น ตัวถังและฝาผลิตจาก PTT Hexene Copolymer C6 แข็งแรง ทนทานกว่าถังที่เป็นวัสดุ PP หลายเท่า สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบใต้ซิงค์และฝังดิน อุปกรณ์ถอนล้างได้ทุกชิ้น สะดวกสบายหายห่วง ให้การล้างจานของคุณเป็นไปด้วยความ happy WAVE KIT ECO ถังดักไขมันคุณภาพเกินคุ้ม พิเศษอัปเกรด ถังดักไขมัน wavekit มาพร้อมซีลล็อกบล็อกกลิ่นลิขสิทธิ์เฉพาะ Wave เท่านั้นนั้นนั้น